เขานอนด้วยกันแล้วล้างมือบีบคอน้อง
ทำไมต้องตัดมือน้องอะคะ
เรื่องลัทธิซาตานนี่ยังไง
แซนขอโทษอะไรแจนหน่อยไหมขอโทษอะไรหน่อยไหม ขอโทษหน่อยไหม แซนขอโทษหน่อยไหมแซนขอโทษหน่อยไหม แซนรู้สึกผิดไหมแซนรู้สึกผิดไหม ขอโทษหน่อยไหม พยักหน้าก็ได้ ขอโทษหน่อยลูกแซน แซนพูดขอโทษหน่อยไหม พูดขอโทษหน่อยไหม
ขอโทษทุกๆคนขอโทษแม่ไม่รู้แม่ผิดเองที่แม่เลี้ยงลูกไม่ดีแม่ขอโทษ ขอโทษทุกๆคน
วันนี้น้องเป็นยังไงบ้างคะในห้องขัง เห็นคุณแม่ร้องไห้ตลอด
แม่เข้าใจแม่น้องหมิงเขาเสียใจแม่ก็เสียใจ แม่ขอโทษทุกๆคนขอโทษจริงๆ
ปกติ
น้องเขาบอกว่ายังไงบ้างนะคะ
ไหมคะพ่อ
ยังไม่มีครับไม่ใช่เรื่องจริงครับ
แล้วตอนนี้อาการน้องเป็นยังไงบ้างคะ
น้องตื่นหรือยังคะพ่อคะ
น้องถามน้องไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำแบบนั้น น้องตอบคุณพ่อไหมคะ คุณแม่ได้ถามน้องไหมคะถึงเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แม่ได้ น้องเขาเล่าเมื่อวานนะ นิดหน่อย เขานอนด้วยกันแล้วล้างมือบีบคอน้อง
เขาได้บอกเหตุผลไหมคะทำไมต้องตัดมือน้องอะคะ
เขาเห็นน้อง ไปแล้วเขาตกใจ
เรื่องลัทธิซาตานนี่ยังไงคะ
ไม่เกี่ยว น้องไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ
ที่บอกว่าต้องฆ่าคนฆ่าสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เกี่ยว
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
แสดงว่าที่ลงโซเชียลคือ
ไม่มี
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวค่ะไม่มี